สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้มีโชว์จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านหอยนะครับ
ร้านหอยลายนะครับ โอ้ ร้านหอยลายผัดนะครับ กำลังทำพอดีเลยนะครับ
เจ๊ทำไมมันเอาใจเลยครับ
อันนี้ใส่ผักอะไรครับ
โหระพาค่ะ
โหระพานะครับ อ่าพริกแกงอะไรครับ
แกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ดนะครับ ขายถุงเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองถุงห้าสิบค่ะ
อ๋อ นี่คือเครื่องปรุงนะครับ หอยลายผัดถุงละสามสิบ สองถุงห้าสิบนะครับ
เราไปดูหอยที่ยังไม่ตายเป็นเกณฑ์นะครับ
อ๋อนี่คือตักใส่ถุงไว้นะครับ ตรงนั้นที่ที่ทำเสร็จก็จะไม้ตรงนี้นะครับ โอ้ร้อนๆเลยนะครับ
เจ๊ครับมะนาวตายอ่ะหายใจไม่ออกอ่ะ
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ หอยลายผัดนะครับ
เรามาดูหอยที่ยังไม่ตายเป็นๆนะครับ
อ่าคราวนี้เราก็มาดู ขายเป็นกิโลก็มีนะครับขายสดๆนะครับ หอยลายกิโลเท่าไหร่ครับ
นี่กิโลละสี่สิบนะครับ
ครึ่งโลยี่สิบห้านะครับ
นี่ครับหอยมันยังไม่ตายครับดูสิครับ
โอ้ยังสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ยังกระดุกดินได้อยู่นะครับ แล้วนี่คืออะไรครับ
อ๋อมันแตกครับเปลือกเปลือกหอยมันแตกครับ เกดูหอยแครงครับ
เราจะไปดูหอยแครงกันแล้วนะครับ
หอยแครงก็สดๆนะครับยังไม่ตายเลยนะครับ
ทาดายังไม่ตายอีกแล้ว
กระดูกกระดิกได้เลยนะครับ หอยแครงทะเลนะครับโลละแปดสิบครึ่งโลห้าสิบนะครับ
งับปากได้ด้วยนะครับ
โอ้
งับมือได้ด้วย
หอยมาจากที่ไหนนะครับ มหาชัยนะครับทั้งทั้งหอยแครงแล้วก็หอยลายใช่ไหมครับ ขายเป็นกิโลนะครับ
ทำไมมันหนีอ่ะ
อ่าช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
ตลาดแถวรามอินทรา
รามอินทราเสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ประจำเลยใช่ไหมครับล็อกนี้เลยใช่ไหมครับ ผมพี่เขาบอกว่าขายประจำที่นี่นะครับ โอ้ทำสดๆให้เห็นเลยนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ
เจอหมดเลยนะครับ
ตำแหน่งร้านก็อยู่โซนแรกเลยนะครับโซนอาหารนะครับ
อ่า
โอ้ ทำทีนึงก็สามถาดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้ซอสหอยนางรมนะครับ ตราแม่ครัว แล้วก็ใส่นมคาร์เนชั่นด้วยนะครับ น้ำมันพืชทับทิมนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ใช่น้ำตาลไหมครับ
รสดีค่ะ
อะไรนะครับ
รสดีไก่
รสดี
อ๋อรสดีไก่นะครับ
ชูรส
โฆษณารสด
อันนี้ชูรส
ี
อันนี้น้ำตาลทราย
น้ำตาลครับ และพริกแกงเป็นอะไรครับพริกแกง
แกงที่ปรุงกับพริกแกง
พริกแกงทำเองหรอครับ
ญาติทำค่ะ
อ๋อญาติทำ
ใช่
โอ้พริกแกงนะครับ ญาติญาติทำเองนะทำเองเลยนะครับ
ก็โยนั่งมันออกมา มัน
ขายดีไหมครับ
วามัน
วันละร้อยห้าสิบโลค่ะ
วาควาย
วันละร้อยห้าสิบโลนะครับอ๋อแสดงว่ามาวันนี้ก็ขายหมดเลยใช่ไหมครับ
เด็ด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 
ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนนะครับ
ตลาดนวลจันทร์
เอื้อเอื้อ
ตลาดนวลจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ
เอื้อ
เราจะซื้อถุงหนึ่งนะครับ หอยลายผัดนะครับ
ลิ้นพันใช่ไหมลิ้นพัน
ถุงละสามสิบนะครับ
ฮะ ลิ้นพัน ยิปปี้ ติ๊งดิ้งติ๊งดิ้ง
ครับถุงหนึ่งครับ
เอาที่ถุงไหมคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์นะครับมีสองช่องนะครับ
โอเคนะครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ลงเกตตี้มีโชว์นะครับ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับร้านหอยลายนะครับลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ
พี่พี